สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมของเกม Black Desert นะคะ ประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2565 นะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลย เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะ ก็มีของ Dark Knight นะคะ สืบทอดพลังนิดเดียวก็คือแก้ไขปัญหาที่ทักษะไม่ทำงานนะคะ แม้จะมีพละกำลังมากกว่าปริมาณที่ใช้อยู่ ก็คือทักษะแข็งแกร่งพุ่งตัวสนธยา แล้วก็มีการปรับบูซานิดหน่อยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าณปัจจุบันมีบรรดานักผจญภัยจากทุกพื้นที่ได้เข้ามาร่วมเล่นเกมด้วยตัวละครอาชีพบูซานะคะซึ่งเปิดตัวมาใหม่ซึ่งทางเราก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ที่มอบความรักให้กับตัวละครนี้ และก็ยังมีความคิดเห็นดีๆเข้ามามากมาย ซึ่งทางเราเองก็ตั้งใจที่จะค่อยๆดูสถานการณ์อีกสักหน่อย แล้วค่อยพิจารณาเกี่ยวกับการปรับปรุงต่างๆ เพื่อนำมาปรับใช้ เนื่องจากยังเป็นช่วงที่เปิดตัวได้แค่เพียงสัปดาห์เดียวนะคะ แล้วก็ วันนี้ของวูซาส่วนใหญ่เป็นการแก้ไขปัญหาของ skill ต่างๆนะคะ อย่างเช่นแก้ไขปัญหาที่ทักษะนี้ไม่เชื่อมต่อกับทักษะนั้นที่นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเลเวลของการเรียนรู้ทักษะ2 skill เนาะ ก็มีจินลมกวาดล้างเนาะ ปรับให้เรียนได้ตั้งแต่เลเวล57 แล้วก็แข็งแกร่งลมกวาดล้างนะคะ ปรับให้เรียนได้ตั้งแต่เลเวล58 อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีปรับเปลี่ยนให้ตัวละครไม่แสดงหน้าโกรธเมื่อใช้ขณะใช้ตำราแห่งการฝึกฝน แล้วก็ ประมาณนี้ค่ะ ยังไม่ได้มีการ nerf หรืออะไรต่างๆนะคะ ก็คือมีการแก้ไขทักษะ ต่างๆนิดหน่อยเนาะ ก็แก้ทุก skill เลย น่าจะเป็นประมาณแบบ ให้มันเชื่อมกันได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ส่วนเดี๋ยวยังไงอนาคตเขาจะมีการปรับ nerf หรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ เนื้อหานะคะ บันทึกการผจญภัยของอีกอร์บันทลีนะคะ ที่มีทั้งหมด 15 เล่มเนาะ ผู้เล่นใหม่ทุกคนหรือใครยังไม่ได้ทำก็ควรจะไปทำนะคะ แต่ว่าไอ้ตรงหนังสือส่วนนี้ก็คือว่างเมื่อไหร่ค่อยไปทำก็ได้เนาะ หนังสือส่วนนี้แม่บ้านต้องขออภัยไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากแม่บ้านไม่ได้ทำเก็บไว้นะคะ ถ้ายังไงก็ลองดู creator หรือว่ายูทูบเบอร์ท่านอื่นได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครติดอะไรตรงไหนสามารถสอบถามได้นะคะ แม่บ้านจะช่วยเท่าที่ช่วยได้นะคะ ซึ่งหนังสือผจญภัยเล่มนี้เนาะก็คือว่างเมื่อไหร่ค่อยไปทำเนาะ ตอนนี้ก็คือปรับใหม่ง่ายๆ คือปรับอะไรที่มันดูยากเกินนะคะ ก็ปรับให้มันทำง่ายขึ้นนะคะ อย่างเช่นเล่มที่ 5 บทที่ 4 นะคะ หรือหน้าที่ 4 เนี่ยก็ปรับเป็นให้รับ ให้แค่กินอาหารคอนแบบง่ายก็พอแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือปรับใหม่ในหลายๆอย่างนะ ให้มันทำง่ายขึ้น ไม่ได้แบบยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็มีการระบุเงื่อนไขนะคะ ที่เวลาถ้าแบบเป็นพวกรวมคัมภีร์อะไรอย่างนี้เนาะ ว่าเล่มที่ 3 บทที่ 3 นะคะ ก็ให้ใช้คัมภีร์แล้วต่อสู้กับแม่มด ส่วนเล่มที่ 13 บทที่ 3 นะคะ ให้ความพ่ายแพ้แก่พี่น้องของมอสคานอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เสียงสะท้อนจากรอยร้าว เพิ่มเสียงสะท้อนรอยร้าวระดับ 2 ให้กับ NPC วัตถุโบราณเรืองแสง ที่สามารถดำเนินเสียงสะท้อนจากรอยร้าวได้นะคะ สมาชิกในปาร์ตี้จำเป็นจะต้องมีบัตรอัญเชิญ 2 อันต่อ 1 คนเนาะ ถึงจะสามารถดำเนินเสียงสะท้อนจากรอยร้าวในระดับที่ 2 ได้นะคะ ปรับปรุงให้สามารถสำเร็จบัตรผ่านซีซั่นในเสียงสะท้อนของรอยร้าวที่ปรากฏขึ้น ผ่านทางกิจกรรมต่างๆได้ด้วยเช่นกันนะคะ ปรับเปลี่ยนไอเทมที่จำเป็นสำหรับการเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ถัดไปของอาโทรักซิออนโยรุนาเคียผ่านทางโซมาเคียนะคะ โอเค ปรับเปลี่ยนให้สามารถออกจากพื้นที่กวาดล้างกิวกรณีที่เลือกคืนชีพในพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่ที่เดิม เมื่อเสียชีวิตในพื้นที่กวาดล้างกิวนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนระยะการใช้งานพาหนะบางชนิดนะคะ เพื่อความสะดวกสบายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือปรับเปลี่ยนระยะทางพื้นฐานในการเรียกพาหนะนั่นเองนะคะ แล้วก็จำแนก ฟังก์ชันเรียกพาหนะนะคะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไม่ใช่มีการก็คือปรับแล้วนะคะ ปรับเปลี่ยนระยะพื้นฐานในการเรียกม้า ลาอูฐแล้วก็ช้างตันกู แล้วก็อาปากานะคะ จาก 50แม่บ้านไม่แน่ใจมัน 50 บีหรือเปล่านะคะ แต่เขาเขียนว่า 50 เป็น 150 เนาะ ก็แต่ว่ารถม้านะคะ ยังคงเดิมเนาะไม่ได้ปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะจ๊ะ โอเคต่อไป ไอเทมนะคะ เพิ่มฟังก์ชันแนะนำไปยังโทชิที่อยู่ใกล้ให้กับหินมานีนะคะ ก็คือสามารถกดคลิกขวาแล้วก็ไปหาโทชิได้อะไรประมาณนี้เนาะและความรู้นะคะ ปรับปรุงไม่ให้การค้นหาทางของฟังก์ชันเคลื่อนที่อัตโนมัติหยุดลงเมื่อดำเนิน quest บาเลนอสปลุกพลังปลดปล่อยวัตถุโบราณแห่งปราสาทคอน เพิ่มบทสนทนาบาบาบา แล้วก็ แก้ไขข้อความเกี่ยวกับข้อมูลพื้นที่ล่างในคำอธิบาย quest บันทึกสารของผู้ค้าบทที่5ถูกต้อง ปรับปรุงวิธีกดข้ามการดำเนินโหมดแนะนำนะคะ หรืออารัมภบทดังต่อไปนี้นะจ๊ะ เย้ นี้ตอนแรกแม่บ้านก็ติดเหมือนกันนะคะ ที่เราต้องไปอยู่ตรงแถวทะเลทรายก่อนนะคะ ทุกคนก็คือมีการปรับลดระยะเวลาเมื่อกด EXC หรือตัว R นะคะ เพื่อข้ามโหมดแนะนำนะคะ จาก 5 วินาทีเป็น 2 วินาทีแล้วนะคะ ปรับปรุงให้มี UI ปรากฏขึ้นแทนข้อความจากระบบเมื่อกดข้ามโหมดแนะนำปรับปรุงให้สามารถตรวจสอบโหมดแนะนำที่ไม่สามารถดำเนินได้ง่ายขึ้น ในกรณีที่เราเคยดำเนินโหมดแนะนำไปแล้วก็คือถ้าคุณจะข้ามนะคะ คือคุณจะต้องมีตัวละครใดตัวละครหนึ่ง หรือว่าตัวละครแรกเนี่ยผ่านโหมดแนะนำไปแล้วนะคะ ตัวละครที่ 2 3 4 เนี่ยถึงจะสามารถข้ามได้นะคะ ซึ่งถ้ายังไม่เคยก็อันนี้ก็ต้อง จะต้องขออภัยนิดนึงก็คือจะต้องดูบทแนะนำไปก่อนนะคะ ในตัวแรกนะ เขาบอกว่า 1 หลังจากสร้างตัวละครเสร็จแล้วจะสามารถเลือกดำเนินโหมดแนะนำก่อนที่จะกดปุ่มเข้าร่วมนะคะ อ๋อ ก็อันนี้สำหรับตัวที่เคยผ่านไปแล้วก็จะเป็นตัวที่2อะเนาะ อ่ะ2ทุกตัวละครในตัวกูจะสามารถกดข้ามเรื่องราวของโหมดแนะนำได้นะคะ ว้าวสักทีนะสักทีเพราะว่าบางทีมันยังบักๆอยู่เลยแต่ก็นั่นแหละ สำเร็จ quest โหมดแนะนำคำขอของผู้นำผ่านทางผู้นำโดยใช้ตัวละครเลเวล10ที่สำเร็จโหมดแนะนำไปแล้วนะคะ โอเคก็สำหรับใครที่ทำไปแล้วแล้วตัวอยากให้ตัวอื่นๆข้ามก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะก็ดีเพราะว่าอย่างบางทีเราเล่นหลายๆตัวหรือเราเก็บตัวซีซั่นอย่างเงี้ยต้องมานั่งดูโหมดแนะนำวนไป10รอบก็ไม่ไหวนะจ๊ะ โอเคต่อไปนะคะUI เนาะมีการเพิ่มการตั้งค่าแจ้งเตือนอันตรายสำหรับ HP สำหรับเลือดนะที่มีค่าต่ำกว่า 40% นะคะ ก็ไปเลือกกันได้ว่าอยากจะตั้งเตือนตรงนี้ไหมนะฮะ แล้วก็มีการปรับเรื่องแจ้งเตือนสำหรับการใช้ความทนทานของอุปกรณ์ชีวิตเพิ่มการแจ้งเตือนสำหรับการใช้ความทนทานอุปกรณ์ชีวิตนะจ๊ะถ้ามันลดต่ำกว่า 10% ก็จะแจ้งเตือนเป็นสีส้มแต่ถ้ามันหมดเลยจะแจ้งเตือนเป็นสีแดงนะคะสำหรับ ของหมวดชีวิต ต่อไปมีการปรับปรุงเรื่องระบบนิดหน่อยนะคะก็คือกรณีของหมวดสินค้ารอลงทะเบียนนะคะที่ใช้เวลาประมาณ15นาทีกว่าจะลงทะเบียนในตลาดซื้อขาย ทางเราได้มีการปรับเปลี่ยนให้ไม่สามารถจองซื้อได้นะคะด้วยเงินจำนวนที่สูงกว่า เอาง่ายเป็นระบบซื้อขายใหม่โดยที่ถ้าเท่าที่แม่บ้านทำความเข้าใจนะคะก็คือสมมุติว่า เราลงV คาจา1ชิ้นในราคา 6,500M นะคะโดยปกติแล้วเราสามารถที่จะแบบถ้ามีสมมติว่าแม่บ้านลงปุ๊บแล้วคนอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะแบบไปจองซื้อในราคาที่สูงเพื่อที่จะเหมือนกับแข่งกันนะเนาะใครจองสูงสุดใครแบบเอาสูงสุดมันก็จะได้ไปอะไรประมาณนี้ถูกไหม แต่นะตอนนี้นะคะคือไม่สามารถทำได้เนาะก็คือสมมติแม่บ้านลงไปที่ 6,500M แต่เพดานอยู่ที่ 7,000 อย่างเงี้ยทุกคนจะไปแย่งกันที่ 7,000 อย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ ประมาณนั้นอ่ะก็คือเหมือนก็จะต้องจองด้วยจำนวนที่สุดที่ต่ำกว่าก็คือต้องไปแย่งกันตรงช่วงที่ไม่ใช่6ไม่ใช่ 7,000M อาจจะเป็น 6,400 6,300 หรืออะไรประมาณนี้นะคะ จนกว่าสินค้าของเราตรงนั้นน่ะจะลงขายไปอะไรประมาณนี้เนาะแต่มันปรับใช้เฉพาะสินค้ารอลงทะเบียนนะคะก็คือ หมวดหมู่สินค้ารอลงทะเบียนเท่านั้น ซึ่งสามารถจองซื้อหรือสามารถซื้อได้ด้วยจำนวนเงินที่ต่ำกว่าหรือเท่ากับราคาที่เขาลงทะเบียนขายไว้จนถึงก่อนที่จะเป็นการลงทะเบียนขายโดยจะปรับใช้เหมือนกับหมดสำหรับสินค้าประเภทอาวุธและไอเทมของอาชีพอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นเฉพาะสินค้าประเภทอาวุธอะเนาะประมาณนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือสมมติประมาณลงที่ 6,500M แต่เพดานสูงสุดอยู่ที่ 7,000 นะคะทุกคนจะไม่สามารถแบบไปกดที่ 7,000 ได้ก็คือ <laughs> ทุกคนก็ จะต้องซื้อที่แบบ 6,400 หรือ 6,200 6,300 อะไรเงี้ยอารมณ์แบบว่านะคะแต่ว่ามันจะเป็นเฉพาะตอนที่มันกำลังรอลงทะเบียนเท่านั้นนะคะ อารมณ์เหมือน อย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครจะได้ไปเนาะ หรือซื้อในราคา 6,500M อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะหวังว่าจะไม่งง <laughs> ถ้างงก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ โอเค แต่ว่าถ้าเหมือนลงขายไปแล้วนี่ก็ไม่เกี่ยวเนาะเพราะว่าเขาใช้คำว่าสินค้ารอลงทะเบียนเท่านั้นเนาะ ซึ่งมันจะใช้เวลาสุ่มอยู่แล้วประมาณ15นาทีนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแพทอัปเดตวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรกันบ้างไปเลยฟิว กิจกรรมกามอนปรากฏตัวเพิ่มอีก6ครั้งนะคะ เป็นของขวัญที่เตรียมมาให้กับอาชีพใหม่นะคะแต่ว่าคือทุกคนไปร่วมได้นะจ๊ะ กามอนจะมาเพิ่มอีก6ครั้งนะคะเอาง่ายๆเลยก็คือจะมาวันที่24ธันวาคมเวลาบ่าย3โมง เพิ่มอีก3ครั้งหลังจากประจำกำหลังจากกำจัดบอสที่ปรากฏตัวตามเดิมนะคะ โอ้ <laughs> ก็คือจะมีการมาเพิ่มมาอีก3ตัวในวันเสาร์บ่าย3โมงนี้นะคะโดยที่เมื่อฆ่าตัวแรกไปแล้วอีก3ตัวเดี๋ยวจะโผล่มาน่าจะมาเรียงๆกันนะไม่น่าจะมาพร้อมกันหมดเนาะแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวคงโอเคไปรอตีได้ไม่เป็นไร <laughs> ส่วนวันอาทิตย์นะคะมันจะมาโผล่มาตอน6โมงเย็นนะคะเพิ่มอีก3รอบเนาะ รวมเป็น6รอบนั่นเองนะคะทุกคนก็ตีกามอสกันไปเลยจุกๆ6ตัวนะคะทุกคน กิจกรรมของสนับสนุนเพื่อนักผจญภัยสมาชิกกิลมาถึงแล้วนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่มีกิลนะคะนี่แหละคือโอกาสในการเข้าร่วมกิลนะจ๊ะรางวัลเชื่อมต่อกิลทั้งหมด14วันนะคะก็ตั้งแต่วันที่22ธันวาคมถึง14กุมภาพันธ์เลยเนาะ กิจกรรมนี้ก็คือ เดี๋ยวนะเขาดูของโอเคก็มีนี่ด้วยนะคะกองทุนกิลมอบให้นะคะเพื่อทุกกิลเลยกิลขนาดเล็กนะคะจะให้กองทุนกิล 1,500M นะคะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ 1,500M แล้วทุกคนมันเยอะกว่านั้นประมาณ 15,000 ป่ะถ้าแม่บ้านรู้จำนวนตัวเลขไม่ผิดแม่บ้านยิ่งโง่เลขอยู่ <laughs> เดี๋ยวแม่บ้านขอเช็คแป๊บนะทุกคน ประมาณนั้นอะถ้าอ่านไม่ผิดก็คือแล้วก็ขนาดกลาง 25,000M เอ๊ะ 2,500M ถูกแล้วทุกคนขนาดเล็ก 1,500M นะคะขนาดกลางก็ 2,500 ขนาดใหญ่ 4,000 นะคะส่วนขนาดใหญ่มากก็ 5,000M นะคะแล้วก็สำหรับคนที่เข้าร่วมกิลช่วงนี้อยู่เนาะก็จะได้รับรางวัลไปเลยก็จะมีนางฟ้าเจิดจรัสด้วยนะคะแร่ทูบัลล่าหินดำกาลเวลาไว้ให้ตัวซีซั่นมีห่อสุ่มสังเกตความทรงจำนะคะห่ออัญมณีเหรียญตาชากทูเรืองแสงใบกระเป๋า4ช่องกล่องกาจุก <laughs> กล่องชาคาทูเลือกรับนะคะ ลิ้นจะพันๆหน่อยนะช่วงนี้ก็ถ้าใครยังไม่มีกิลก็หากิลอยู่นะคะ ของรางวัลก็โอเคมากๆเลยนะ ได้ทั้งตัวปกติและตัวซีซั่นเลยนะคะ จุกๆกันไปเลยกิจกรรมของขวัญเพื่อปลายปีที่แสนอบอุ่นนะคะ บอกลาปี 2565 อย่างอบอุ่น โดยหวังว่านักผจญภัยทุกท่านจะใช้เวลาที่เหลือในปี 2565 อย่างมีความสุขไปกับ Black Desert นะคะ มีคูปองมาแจกด้วยค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวแม่บ้านจะใส่ไว้ใต้คลิปให้นะคะ ก็เป็นคูปองที่ได้รับเซตเตาผิงติดผนังห่อคริสต์มาสสีแดงนะคะ Fail Stack 50 นะคะ กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพแบบที่ 2 นะคะ หน้าตาของเตาผิงจะเป็นแบบนี้นะคะ คูปองก็ใส่ทางหน้าเว็บได้เลยหรือในเกมนะคะ หรือว่าในแอป Black Desert Plus ก็ได้นะคะ แล้วก็มีการลดราคาด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเลเวลเนาะแต่ว่าขี้เกียจไปเวลเองก็สามารถที่จะไปตีหุ่นได้นะคะ อาจจะได้เลเวลไม่เร็วมาก แต่ว่าถ้าไม่รู้จะทำอะไรจริงๆอ่ะแต่สามารถเปิดคอมทิ้งไว้ได้นะคะ ก็แนะนำนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือลดราคาอยู่นะคะ ด้วย ตำราต่อสู้แบบ1วันแล้วก็ทักษะนะคะ มัดรวมกันที่มัดรวมป่ะเนี่ยไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าอันละ12ล้านหรือว่ายังไงนะแต่ว่าก็ถูกอยู่ดีนะคะ เพราะว่าปกติเรากด10ชั่วโมงก็10ล้านแล้วนะคะ โอเค สามารถซื้อได้ตระกูลละ2ครั้งด้วยนะคะตระกูลละใช่ไหมโอเค อยู่ในราคาโพสินค้าแนะนำไอเทมกิจกรรม silver นะคะ แล้วก็แบบ5ล้านน่าจะเป็นต่อสู้10ชั่วโมงนี่ซื้อได้ตระกูลละ3ครั้งนะคะ มีทั้งต่อสู้10ชั่วโมงแล้วก็ทักษะ10ชั่วโมงเลยนะคะ กิจกรรมวิธีตามร่องรอยของผีเสื้อลวงตาวิธีที่2นะคะ ก็คือการเชื่อมต่อเข้าเกมนั่นเอง ผีเสื้อลวงตาจะเป็นผีเสื้อสีทองตัวนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วเนาะซึ่งสำหรับใครที่ไม่ได้ไปตีมอนก็จะไม่ได้นะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็คือแจกเพิ่มนะคะ ถึง3มกราคมเลยก็คือใครเชื่อมต่อเข้าเกมครบ30นาทีนะคะ ก็รับผีเสื้อลวงตาไปเลย2อันนะคะ แล้วก็ครบ60นาทีก็รับเพิ่มไปอีก2อันเป็น4อันต่อวันนั่นเองจะต้องออนไลน์ครบ1ชั่วโมงนั่นเองนะคะ โดยมีของรางวัลอย่างอื่นด้วยนะคะ ก็มีชาดำรอของลาล่านี่สำหรับสายวิ่งม้าเนาะ แล้วก็ fail stack สุ่มตั้งแต่25ถึง30คัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop น้ำยาวิเศษของอสูรลึกลับนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ต้องไปตีมอนเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้ตัวนี้เนาะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปแลกได้นะคะ ซึ่งของรางวัลนะคะ ขออนุญาตไม่อ่านซ้ำเนาะ เพราะแม่บ้านเคยอ่านไปในสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ แต่รวมๆแล้วก็จะมีของเอาไว้วิ่งม้านะคะ มีพรทองคำของอากิสนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็อย่าลืมว่าสามารถที่จะไปลุ้นหวยกันได้นะคะ ทุกคนสะสมครบ10ตัวนะคะ เอาไปคุย quest กับ NPC เอาใบลุ้นรับรางวัลฉลองเปิดตัวบูซามานะคะ จะเป็นเหมือน ticket สีม่วงๆนะคะ ก็มาลุ้นหวยได้นะคะ ก็สัปดาห์ที่แล้วเราครบไปแล้วนะ ใครที่อยากจะลุ้นหวยตรงตัวนี้นะคะ จะต้องคืออย่าลืมส่ง quest ไม่งั้นคุณก็ไม่มีรายชื่อถูกส่งไปนะคะ โดยจะสุ่มให้ 500 pearl 200 คนนะคะ ในแต่ละสัปดาห์ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วก็ครบไปแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวต้องรอเขาประกาศอีกทีหนึ่งนะคะว่า รายชื่อเนี่ยจะมีใครบ้างนะคะ ส่วนของสัปดาห์นี้ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง 28 ธันวาคมเนาะ ก็ใครอยากจะมาลุ้นก็มาลุ้นนะคะแม่บ้านก็จะส่งทุกสัปดาห์เช่นเดียวกัน <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะกิจกรรมโลกที่จะทำให้หัวใจของท่านอบอุ่นยิ่งขึ้นนะคะ ร่วมมือกันเพื่อโลกที่อบอุ่นกันเถอะ ตั้งแต่ 21 ธันวาคมถึง 4 มกราคม 2566 เลย กิจกรรมนี้นะคะ step ที่ 1 ก็คือซื้อเครื่องประดับต้นคริสต์มาสจากลาร่าแห่งไฮเดลในราคา 200,000 silver นะคะ step ที่ 2 ไปส่งมอบเครื่องประดับต้นคริสต์มาส 10 อันนะคะ ให้แก่ลาร่าและรับเครื่องเรือนคฤหาสน์ก็รวมเป็นทั้งหมด 2 ล้านเนาะใช่ไหมเนี่ย <laughs> ยิ่งตกเลขอยู่ step ที่ 3 นะคะ ส่งหัวใจอันแสนอบอุ่นเมื่อจำหน่าย เครื่องประดับต้นคริสต์มาสให้ อ๋อ ก็คือจะส่งหัวใจอันแสนอบอุ่นเมื่อเราซื้อต้นคริสต์มาสเนี่ยถ้าทางเซิร์ฟนะคะ ซื้อครบ 50,000 อันนะคะ เขาจะให้อะไรเราอะ <laughs> คือประดับต้นคริสต์มาสแล้วตึ้งๆๆๆนี่นะคะ ก็คือ อ๋อถ้าทุกคนนะคะ ก็คือช่วยกันซื้อนะคะ โดยนับจาก ทุกภาคก็คือนับรวมทุกเซิร์ฟเวอร์แหละนะ ถ้าแม่บ้านเข้าใจไม่ผิด เขาก็จะนำไปบริจาคให้กับการแพทย์ไร้พรมแดนนะคะ ในนามของ Black Desert Online จำนวน 50,000 วอนนะคะ และในนามของ Black Desert Mobile อีก 50,000 วอน รวมไปทั้งหมด 100,000 วอน 100,000 ล้านวอน ประมาณนี้นะคะ ซึ่งหน่วยแพทย์นี้เขาชื่อ Medic อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ Médecins Sans Frontières นะคะ ประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็นเหมือนองค์การแพทย์ของแบบทั่วโลกอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันเขียนว่าเป็นองค์การแพทย์ไร้พรมแดนเนาะ โอเค ก็คือเอาง่ายๆก็คือเหมือนเราไปร่วมทำบุญกับ Black Desert นะคะ โดยการซื้อของในเกม ซึ่งเขาจะเอาไปบริจาคจริงๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ อย่าลืมไปซื้อเครื่องประดับคริสต์มาสกันนะจ๊ะทุกคน ปิ๊งปิ๊ง โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ก็กิจกรรมใหม่อย่าลืมนะคะ ไปตีกามอนกันนะคะ 6 ตัวจุกๆกันไปเลยนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ แม่บ้านก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าบอกตรงส่วนไหนผิดไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ โอเค อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย